สวัสดีค่ะ มาอัปเดตงานของลุง ที่ ทำมาอยู่พักหนึ่งนะคะ หินทั้งหมด3กองด้วยกันนะคะ หินกองแรก จะอยู่ที่นี่นะคะ เป็นหินก้อนใหญ่ๆ หิน กองที่2อยู่ตรงนี้ ก็เป็นหินก้อนใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ หิน กองที่3นะคะ อยู่ตรงที่รถที่แกกำลังขับอยู่เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ เรียบร้อยค่ะวันนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ ยังไม่ได้แพ็คนะคะยังไม่ได้อัดให้แน่นนะ นี่ค่ะทำอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านของเรา น้ำก็ลงเยอะแล้วค่ะทุกคนนี่ อันนี้เป็นนาของคนอื่นเขา <laughs> ตอนนี้นกก็มาหากินปลาเล็กๆ น้ำลงไปเยอะแล้วนะคะ ไม่อยากได้สีนี้แต่ก็ต้องเอามาเพราะว่า มันเข้ามาออกบูธที่อำเภอใกล้ๆบ้านเรานะคะ คือมันไม่ต้องเสียค่าขนส่งมาก ก็เลยเอา ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้มันเข้ากับตัวสีบ้าน อันนี้เป็นข้าวของที่เราเตรียม ที่จะมาจัดเตรียมขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ตอนนี้ลุงก็ถอยเอาดัมเปอร์ไปเก็บ ที่ด้านหลังนะคะ ไม่ให้เกะกะด้านหน้า ลุงพักกินน้ำนะคะ มาต่อ <laughs> เคยบอกเพื่อนๆไปหลายรอบนะคะ เครื่องมือที่แกใช้ต่อหัวจก อันนั้นก็เป็นเครื่องมือที่แกทำเองค่ะ <laughs> บอกซ้ำๆนะคะ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดู ใครที่เพิ่งเห็นนะคะ เป็นเหล็กที่แกเชื่อม เองต่อเองแล้วก็ ทำเพื่อ ใส่กับหัวรถจกนะคะนี่ค่ะ บ้านเราก็มีขายบ้างคะ แต่ว่าไม่มีไซส์เล็กนะคะ เห็นลุงบอกว่า มีขายแต่ว่าเขาเอาไว้ใช้สำหรับ รถไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กหาไม่มีก็เลยทำเองซะเลยค่ะ ทำทั้งวันไม่มีเหนื่อย ชอบเหลือเกิน มันคือความสุขค่ะทุกคน มีเพื่อนๆ ชอบถามว่า แกอยากมาอยู่เมืองไทยจริงหรือเปล่า เป็นเพราะว่าเราอ่ะไปเคี่ยวเข็นอยากกลับมาชวนแกกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเพื่อนหลายคนถามซึ่ง เราก็บอกไปตลอดว่าคนที่อยากกลับมาน่ะก็คือลุง <laughs> ถามว่าเราอยากกลับมาไหมเราอยากกลับค่ะยังไงก็อยากกลับแต่ว่า มีความคิดถึง ดอกไม้นะคะเพราะว่าเราเป็นคนชอบดอกไม้นะอยากกลับมาที่เมืองไทยแหละค่ะอยากกินผลไม้อยากกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำแบบรสชาติแบบไทยๆนะคะอยู่นู่นก็ทำกินเองแต่ว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนรสชาติแบบบ้านเรานะคะ ก็อยากอยู่แต่ว่าก็มีความคิดถึงต้นไม้ดอกไม้ของเมืองนอกนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่หลงใหลในดอกลิลลี่ ใจหนึ่งก็อยากกลับใจหนึ่งก็คิดถึงดอกไม้แต่ว่าลุงเนี่ยค่ะอยากกลับ แกเกษียณมาก็ครบ6 ปีแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า3 ปีหลังมานี้เราจะต้องยอมอยู่เพื่อรอลูกชายเรียนจบสายปวชสายอาหารนะคะ ก็เลยต้องรอแต่ว่าลุงนี่โหใจร้อนอยากมา มากๆค่ะ <laughs> หนู มันเละใช่ไหม โอ้ยขึ้นมาเถอะ คุณผู้หญิงด่างคะ แล้วเดี๋ยวก็มาตะกุยแม่นะทีนี้นี่ สนุกจังเลย <laughs> เหรอ เอาเลยลูกเอาให้เต็มที่เลย ม้วนเลยลูกม้วน ม้วนลงไปเออนั่นน่ะม้วนลงไปเอาเต็มที่เลยลูก <laughs> โอ้ยแล้วก็มาสลัดตรงนี้แหละ ไปสลัดที่อื่นก็ได้ไม่ต้องมาสลัดตรงนี้ ทีนี้เธอก็หมดสิทธิ์จะมาเดินใกล้ฉันแล้วโอ้ย ไม่นะไม่ ไม่ ไม่ ด่างไม่นะเธออย่ามายุ่งกับแม่ตอนเนี้ย เธอมันเป็นผู้หญิงโสโครก <laughs> เธออย่ามาเข้าใกล้ฉัน เธอจะไปอยู่ส่วนไหนเธอก็ไปเธออย่ามายุ่งกับฉันนะไม่นะ เธออย่าแม้แต่จะคิด <laughs> <laughs> ค่ะทุกคนนี่ก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่ เรา หาได้ในรอบตัวนะคะ เราชอบบ้านนอกเราก็เสพสุขจากความเป็นบ้านนอกของเราให้เต็มที่นะคะ มาถึงอายุขนาดนี้เราก็เริ่มจะปลงกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็ เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่า ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากกับชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มัน ตั้งอยู่ เดี๋ยวมันก็จะดับไป เดี๋ยวทุกคนก็จะจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไป <laughs> อาจจะเป็นกุศโลบายที่เอาไว้หลอกตัวเองก็ได้นะ แต่ก็จะพยายามคิดแบบนี้แล้วก็ ทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดก็คิดได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้สอนใครนะคะ แค่เล่าให้ทุกคนฟังว่าแนวคิดของเราคิดเอาแบบเนี้ย คิดแล้วเราก็สบายใจนะคะ เป็นกุศโลบายที่ทำให้เราสบายใจ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ มาเยี่ยมมาทักทายทุกคนอย่างที่บอกว่ามาทำคลิป ในวัยที่เป็นสวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรที่ดึงดูดให้คนเข้ามาติดตาม หรือมาชมคลิปของเราเป็นประจำๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสุขของความเป็นบ้านนอก ความสุขที่มันอยู่รอบตัวเราก็เลย อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้สุขด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย